สบายดีครับ
จริงวันนี้จึงเห็นเลยนะเจ้าสบาย
โอ้ยสบายดี
เอาสบายดี
สวัสดีครับ สบายดีครับ
เจ้าสบายดี
อ้าวเหรอฮะ
เพิ่นได้เสื้อน้ำมันไอ้น้องน้ำ
ใช่ไหม
ลูกท่านผอ
ใช่ไหม
บอกผู้นี้มันอันนี้หลานลูกน้องอันนี้
ที่ ที่พี่ส่งเสื้อให้
ใช่ที่ลง
ใช่ป่ะ
YouTube
อ่า ใช่ นี่เองได้เจอตัวจริงแล้วโอ
ซื้อแท้มีอย่างไอ้ที่นะ สีสวรรค์
้
สีสวัสดิ์
โอ้โถน้องคนนี้นี่เอง <laughs> อ๋อ
อันนี้อันนี้อันนั้นนางแนะนำใส่ใจลูกลูกสาวผอกันเป็นเรา
อ๋อสวัสดีครับสบายดีครับสบายดีครับ
สบายดีสบายดีอ้าวสบายดีอันนี้แม่ภรรยาเพิ่นเจ้าน้องสาว
อ๋อ สบายดีโหยแบบ ขนลุกอะแบบโหยแต่ละท่านเข้ามา <laughs> ต้อนรับ
เจ้าอันนี้เราเป็นท่านอุทวเดชลูกชายของอันนั้นพ่อเฒ่าอุตมะจุลมณีผู้ประพันธ์เพลงดอกจำปาลูกชายหล่าเพิ่น
อ๋อสบายดี สวัสดีครับ ผมอยากมาฟังประวัติเลย ผมได้ยินแต่เสียงเพลงเนี้ยตลอดเวลาที่เปิดอะแต่ไม่รู้เลยว่าประวัติเป็นยังไง ขอความกรุณาเลยนะวันนี้
ยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่สวนจำปามงคลเจ้าขอเชิญเจ้า
<laughs> อ๋อ โอ้ยคนนี้นี่เอง <laughs> ได้เจอตัวจริงแล้ว
ได้เจอตัวจริง มีสอบมือเช้านี่เขียวสอบว่าไอ้น้องสิมาจะมาเขียวสอบขออนุญาตครูโดดมาโดดเรียน
<laughs> อ๋อ
อันนี้ประเพณี
<chuckles> สบายดี
แล้วขอโทษใส่
สวัสดีครับได้ครับ
ขอโทษเด้อขอโทษเด้อ
ครับ อ๋อขอบคุณมากครับ น่ารักมากๆเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยน้ำตาจะไหล <laughs> จริงๆ ขอบคุณครับ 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 อ๋อ ขอบคุณครับ
โอ้ดวงจำ
ฮะ ขอบคุณครับ สบายดี สวัสดีครับ ขออนุญาตนะฮะ <chuckles> ขอบคุณครับ <chuckles> เข้ามาก็เพราะเลยเนาะหอมหูแต่แบบสวยมากเลยนะฮะ
กลิ่นหอม
อืม
สองร้อยกว่าชนิด
สองร้อยกว่าชนิดเหรออืม
ต้นไม้ห้าพันห้าพันกว่า
ในเนี้ยเหรอฮะห้าพันกว่าต้น
ใช่ค่ะ สี่สี่เฮกตาร์
อืม
เนื้อที่เนื้อที่ทั้งหมด
ที่ได้เซิร์นอันนั้นไอ้น้องแม่หันถ่ายอยู่หันแม่นี่เป็นลูกสาวกกของพ่อเฒ่าอุตมะจุลมณีผู้ประพันธ์เพลงเพิ่นเป็นลูกสาวกก
อ๋อ ครับ อืม โอ้ยมีบุญจังเลยที่ผมได้มาเจอ
เจ้าเข้าใจพอก็ดีใจที่ได้ต้อนรับอ้ายคือกัน
ครับ โอ้ยเดี๋ยวน้องเข้าไปหาฮะ <chuckles> เดี๋ยวน้องขอโทษ สบายดี สบายดี
สบายดีโอ
สวัสดีครับโอ้ยน้องมีบุญจังเลย
๊ยได้เห็นตัวจริ
ไอ้น้อง
งสบายดี
อันนี้แม่นดอกเตอร์อุทกี เป็นลูกสาวของท่านอุตตมะจุลมณี
ครับ
เออแน่
โอ้ยเป็นบุญจังเลยที่น้องได้มาเจอ
โอ๊ย โชคดีบุญหลาย ดีใจหลาย ดีใจหลาย
ขอบคุณครับ
เจ้า เพิ่นส่งเสื้อให้ฟูจิแม่นหวะ <chuckles>
คนนี้อ่ะ จริงๆเลยนะ เขาเขียนมาหาเรา เขาบอกว่า เขาอยากได้เสื้อเป็นของขวัญวันเกิด
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าเขา ไม่กล้าบอกแม่ แล้วกลัวเสื้อจะหมด แล้วเขาพี่เก็บไว้ก่อนนะ อย่าให้หมดนะ
แม่นบ่
แล้วเห็นถึงความตั้งใจของเขาอะแล้วบอกว่า น้องน้องไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวพี่ส่งไปให้
อ๋อ
และสิ่งที่เขาพูดออกมาว่า พี่ครับผมไม่อยากให้พี่ลำบากใจ
โอ้
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะไปขอแม่นี่คือวันเกิดของผม
อ๋อ
จริง <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะ <laughs>
เก่งๆๆ เก่ง <chuckles>
แล้ววันนี้แบบมาเจอเนาะ
มาเจอตัวจริง <chuckles> เออ
ดีใจ <laughs>
โอ้ ขอโทษหลาย ๆ อัน อัน
ฮะ ขอบคุณมากขอโทษที <laughs> ดีใจ
เพิ่นหั้นมีสอบ มีสอบแล้วบัดนี้ว่าจั่งใดก็ไปขอในครูจนว่าพ่อหั้นได้ไปขอกับครูให้ว่า
เอาละฮะ
ขอ ขอ ขอคอบออก ขอสอบแต่เช้า
อ่าฮะ
สอบแล้วก็ อันมา
เอาเหรอ
รถวิ่งจนมานี่เก้าโมง
แล้วโทษนะโทษพี่โทษทีเพราะว่าทักมา ล่าสุด ขอเบอร์ WhatsApp พี่ แล้ว มาเที่ยวเยอะมากจนกระทั่งไม่ได้เปิดเข้าไปดู inbox
โอ
เพิ่งมาเห็น inbox เมื่อ
้
สองสาม วันเอง
โอ
แล้วถึง้ได้เขียน เบอร์ inbox ให้
อืม
โอ้ เก่งเนาะหลานนี่
หลานเก่ง หลานเก่งเออ
เออเบิ่งดูว่ากล้าหาญปานนั้น
เลย <chuckles> เก่ง ๆ ๆ
โอ้ยโลกกลมจริงๆแล้วแบบทุกอย่างถูกขีดเขียนให้มาผูกพันกันหมดเลยอ่ะ
โอ้ก็ เออ เออ
จริง <laughs>
พวก พวกเรานี่แม่นว่า คือพวก อั่น คือเอื้อยนี่ก็เบิ่ง เบิ่งติดตามรายการอยู่ตลอด เพราะว่า เราต้องการรายการที่แบบว่า แบบซี้นี่แหละ เว้าให้ อันนั้น เว้าแต่เรื่องดีดีสำหรับสองฝ่าย
อือฮึ
แล้วให้รักแพงกัน แล้วก็บ่ บ่ บ่ เป็นเรื่องที่ว่า เรื่องทุกมื้อ แล้วก็เรื่องตัวจริง บ่ได้เติมแต่ง
อือฮึ
บ่ได้หยังหั้นน่ะ
อือฮึ
แล้วมันคนแท้เสียงแท้
ครับ
เป็น เป็นรายการที่ว่าหลายคน มักหลาย
อืมขอบคุณเลยครับ
เพราะว่าเจ้า เพราะว่ามันเป็นรายการที่ว่า
อืม
อั่น มีแต่เรื่อง เว้าแต่เรื่องบวกบวกเรื่องดีดีจั่งซี้นะ
อ่ะ
อืม <chuckles>
น้องขอเอานี้ออกได้ไหม
ได้
ได้
เราจะได้
ได้เจ้า
ๆๆเจ้า
เหมือนกัน
ๆ
เจ้า เจ้า เจ้า
<laughs> อ่างั้นขอฝากวาง ดีใจมากๆเลยนะเพราะว่ามีบอกว่าอยากอยากฟังอยากฟังประวัติ ของเพลง ของดอกจำปา
เจ้าๆ เจ้า ขอ เรียกว่าคุณน้องบ่ หรือคุณหยัง
เรียกน้องเฉยๆก็ได้ครับเรียก
น้องเนาะ เออ
ลูกก็ได้ครับ
คุณน้องก็ได้ <chuckles> เนาะ คุณน้อง เอ่อ ได้ ได้มาเยี่ยมยามสถานที่แห่งนี้ อ่า ความจริงแล้ว อ่า สถานที่แห่งนี้นี่เกิดขึ้นได้จั่งใด ก็ขอตอบสั้นๆว่าเกิดจากใจ เกิดจากใจ เป็นหยังจึงมีสวนจำปาอยู่ที่นี่ และสวนจำปาใส่ชื่อว่าสวนจำปามูลคุณ
อือฮึ
อ่า ต้นจำปาและดอกจำปาอยู่คู่เคียงคนลาวมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์
อือฮึ
เราบ่รู้ได้ว่าอยู่ในดินแดนนี้นี่แม่นจักร้อยปีพันปี แต่ว่าที่แน่ๆหั้นน่ะ ที่มีบันทึกและแม่นว่าต้นจำปาและดอกจำปาอยู่ในดินแดนแห่งนี้ที่ว่าแม่นดินแดนต้นกำเนิดของลาว ของชนชาติลาว และหลายๆชนชาติที่อยู่ในแผ่นดินตอนนี้นี้ แม่นว่าเกิดมาเริ่มแต่สมัย อ่า อาณาจักรล้านช้าง หมายความว่าโดนนาน และต่อมาต่อมาหลายๆศตวรรษต่อมา สิ่งที่เป็นหลักฐานหั้นเราก็เห็นได้อยู่หลายๆบ่อน แต่เหนือตลอดใต้
ครับ
ต้นที่ใหญ่มีอายุยืน บ่รู้ บ่สามารถ อ่า บอกได้ว่าจักปี จักร้อยปี ดังนั้นดอกจำปาจึงได้ผูกพันกับชีวิตของคนลาว ซึมซาบซึมเข้าในวัฒนธรรมลาว
ครับ
ในจิตใจของลาว แต่ว่าจนมาถึงระยะสมัย เอิ้นว่าสมัยปัจจุบัน สมัยปัจจุบันแม่นเริ่มตั้งแต่ปีพันเก้าร้อยมานี่เนาะเอิ้นว่าสมัยปัจจุบันนี่
อือฮึ
อ่า ดอกจำปายิ่งมีความหมายหลายสำหรับคนลาว อืม บ่อนว่า อ่า คนลาวแม่นรักแพงนับถือ นับถือแท้ๆถือว่าเป็นดอกไม้หนึ่งที่ ที่ ที่ว่านำใช้หลาย บูชาทุกวัน อ่า เฮ็ดพวงมาลัย ห้องคอ อั่น คล้องคอ ใช้ ใช้ในเวลาสงกรานต์ที่ว่าขาดบ่ได้ บุญสงกรานต์ ตรุษสงกรานต์ ปีใหม่ลาวมันขาดบ่ได้ ดอก ต้องมีดอกจำปาเนาะ คู่กันเลย อันนั้น ดังนั้น เอ่อ มาถึงสมัย มาถึงสมัย อ่า ปีพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ปีพันเก้าร้อยสิบสอง อ่า ในเวลานั้นแม่น อ่า ประเทศลาวตกอยู่ในการครอบครองของฝรั่งเศส ของฝรั่งเศส แล้วก็คนลาวก็มีน้ำใจรักชาติ รักความเป็นเอกราช มันมีขบวนการของชาวหนุ่ม
อือฮึ
และนั่นที่ว่าเกียมต่อสู้ แต่ว่าบ่สามารถที่ อ่า ปรากฏตัวออกมาได้ เอิ้นว่าแบบลับแบบ
ครับ
ลมกัน ในนั้นแหละมันมีท่านอุตตมะผู้หนึ่งซึ่งเป็นพ่อ
อื
ของ
ม
อ่า ของแม่เอง
ครับ
ได้แต่งเพลง เพลงหนึ่งชื่อว่าเพลงดวงจำปา
อือฮึ
หรือว่าดอกจำปาในเวลานั้น ต่อมาเป็นดวงจำปา
อืม ครับ
ต่อมาเปลี่ยนเป็นชื่อ เปลี่ยนชื่อซื่อๆแต่เนื้อบ่ได้เปลี่ยน
ครับ
อ่า จำปาเมืองลาว อ่า แต่ว่าในเนื้อในหั้น คุณน้องอาจจะได้ฟังจักเทื่อเนาะ
ครับ
อ่า ทั้งอยู่ทั่วโลกนี่ได้เอาเมโลดีหรือว่าทำนองไปเสพ
ครับ
แต่ว่าสำหรับคนไทยแล้วก็เอา เอาทั้งเนื้อเลย
ครับ
เนาะ
ต้องได้ฟังบ่อยมาก
ได้ฟังอยู่เนาะ
ๆ เลยกับงานพิเศษที่สถานทูต
หลายๆเนาะ
จะเป็นเพลงที่คลอตลอดงานแต่เราได้เพียงแค่ฟังแล้วเพราะเฉย
แม่น
ๆแต่ไม่ได้รู้ความหมายอะไรเลย
แม่น โอ้เนื้อในและความหมาย เจ้า เนื้อในและความหมาย อ่า เอ่อ เพลงตัวนี้มันสำคัญ เป็นเว้าถึงความงามของดอกจำปา อ่า ความรัก ถึงหมายถึงความรัก ความรักอันลึกซึ้ง อันขาวสะอาด
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าในนั้นแม่นความรักชาติ
อืม
ที่ว่าแฝงอยู่ใน เป็นวรรณคดีที่แฝงอยู่ในหั้น แบบว่ายกย่องให้ดอกจำปาเป็นมิ่งขวัญของลาว
อือฮึ
แล้ว อ่า รักดอกจำปาคือกันกับรักชาติ
อือฮึ
จะไปตกอยู่บ่อนใดก็จะเอาดอกจำปาไปเป็นขวัญใจ
อืมไปตกอยู่ตรงไหน
เป็นแนวนี้เจ้า เลยดอกจำปา แล้วเกียมว่า ถ้าว่าถูกเนรเทศจากบ้านเกิดเมืองนอน ข้อยจะเอาเจ้าเป็นเพื่อนร่วมเหงา เท่าสิ้นชีวา พวกนำหลังมานี่
อืม
พวกรุ่นใหม่มานี่บ่ทันเข้าใจ เพราะเขาเจ้าบ่ได้เกิดในสภาพนั้นเนาะ
ครับ ครับ
แต่คนสมัยนั้นรู้แล้วว่า
ห่วงใยอีก
จะเกิดการปฏิวัติ เกิดการปลดปล่อยชาติเป็นเอกราชเนาะ
อื้อฮื อลึกซึ้งมากเลยอะ
ลึกซึ้ง แล้วบัดนี้พ่อเอง อันนี้แต่งปีพันเก้าร้อยสี่สิบสอง
อืม
ก่อนแม่นี่เกิด แม่เกิดพันเก้าร้อยสี่สิบสาม
ครับ
เดี๋ยวนี้พอดีเจ็ดสิบเก้าปี สองสามวันก่อนเนี่ยนะ
ครับ
เจ็ดสิบ เอ้อ บ่แม่น อ่า เจ็ดสิบเก้าปีแม่นละ เจ็ดสิบเก้าปี
ครับ
หมายความว่า แปดสิบปีก่อน พอดีแปดสิบปีก่อน ปีนี้สอง สองสองเนาะ แปดสิบปีก่อน
อืม
เพลงนี้ได้ดังอยู่แล้วในทั่วประเทศลาว
ครับ
และพ่ออุตตมะนี่เพิ่นเป็นนายครู เพิ่นเป็นครูสอน
อือฮึ
เพิ่นก็เผยแพร่ให้ครูนำกัน ให้ อ่า ลูกศิษย์แม่นหยังแม่นหยังหลาย และเฮ็ดให้ เฮ็ดให้ทั่วเมืองลาวแต่เหนือตลอดใต้ร้องเพลงนี้ แต่ในใจมันข้อยฮักชาติ
อืม
ข้อยเกียมพร้อมเพื่อเสียสละ
อืม
คำว่าเนรเทศจากบ้านเกิดเมืองนอนหั้นนะ แล้วก็ได้ถูกก็เอิ้นว่าเนรเทศแท้ พออุตมะเอิ้นว่าแนวลาวอิสระ ถ้าคุณน้องได้ศึกษาน้อยหนึ่งประวัติของของลาวเนาะ
ครับ
การต่อสู้ของลาว
ครับ
เอ่อ ก่อนการเกิด เอ่อ การสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีขบวนการต่อสู้เนาะ แนวลาวฮักชาติอิหยังต่างๆ ทำอิฐเป็นแนวลาวอิสระนำพาโดยท่านใดเจ้าเพชรราช
ครับ
เนาะ เจ้าเพชรราชที่ได้เสียสละบัลลังก์ เสียสละทุกทรัพย์สิน
โอ้ดวงจำ
เพื่อนำพาการต่อสู้
บุพาเมืองลาว งามดังดวงดาว สาวลาวปลื้มใจเมื่อตกอยู่ในแดนดินลานสาง เมื่อได้พลัดพรากอดีตพลัดจากบ้านเกิดเมืองนอน คอยจะเอาเจ้าเป็นเพื่อนร่วมเหงาเท่าสิ้นสีวา โอ้ดวงจำปามาลางามจริงมิ่งเมืองลาวเอ่ย โอ้ดวงจำปามาลางามจริงมิ่งเมืองลาวเอ่ย